ตอนนี้เหรอนี่บนเหรอ
พาสเวิร์ดนี่เขาเลิก
นี่บน
มัน
จนใช่หรือเปล่าชนชนชน
พูดมากจริงเลย เบิร์ดหลบกิน
พี่ตามพี่นายกินอะไรยังไม่กินเหรอ
อืม
ยังไม่กินเลย
อ้าว
ตามถ้ามือถึงไหม
ป้าเอากาแฟป่ะอ๋อมีกินแล้วใช่ป่ะ
น้องหันหลัง
อ่านเช้าอ่ะ
อ่ะตามเอื้อมมือถึงไหม
เรียกแต่ไปฟัดให้แต่ไม่
ตามเอื้อมมือถึงไหม
อะไรนะไม่เอา
เอาเบิร์ดใหม่เบิร์ดใหม่
ชุดอาหารเช้าใช่ไหม
เบิร์ดกะโหลก
เออมา
นี่นี่นี่
ยังโหดอ่ะ
อะไรเงี้ยถึงไหม
เบิร์ดใหม่ที่ลูกเบิร์ดใหม่
อย่างเงี้ยถึงไหม อุดอุด
น้องคะเรามี
ทิ้งนะ
นี่นี่เดี๋ยวอูทีบนะ
กาแฟป่ะ
อืม
เอากาแฟร้อน
ยังโหด
ถีบนะ
มันกินไหมกาแฟ
ถีบ
ไม่กิน
พี่อะไรกินกาแฟป่ะอ๋อพี่โอ
นะดูช่วย
อืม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 
วัลตินอะไรกินเข้าไปเลย
วันกินไหมโอวันติน
กินแล้ว
เอากาแฟ
ตัวจะเอา
กินเลย
ร้อน
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อน
กิน แม่จะเอาตินเขาไปซักก็ออกเปื้อนเปื้อน
เขาตัด ก็โอวัลตินแก้วหนึ่งค่ะ
เรามี
เปื้อน
ไม่มีชุดเป็นชุด
แล้วขอน้ำร้อนเปล่าๆแก้วหนึ่งเอาร้อนๆเลยนะคะ
เขาไปซักแต่มันก็ออก ออกเหรอ
อย่าตีบกัน
ออกเหรอออกเหรอ
อุ้ยปวดหลัง
ออก
หันเร็วไปหน่อยเคส
แล้วทีนี้เขาไม่มาที่นี่
เป็นชุดอาหารเช้าหรือว่าอะไร
ถ้าลูกอูฐมาที่นี่
แค่นี้ก่อน
เจ้า
อะไรนะ
มาก็มาก็ไม่
ไม่
ไม่
มา
เอา
เอาค่ะ
ก็
เพื่อน
ถือว่ากับถือเรื่องมาดีกว่า
เขาให้กิน เหรอ
สี่ที่
เปล่าสิไอหาข้าวต้มสองกับเบรคฟาสต์สองอ่ะเป็นฟรีทั้งนั้น
เอบี
แต่ว่าที่สันเตอร์แหละจ่าย
กาแฟ
เฮ้ยป้ามึงยังร้องเป็นเด็กอยู่วะเนี่ย
มาแม่งเป็นฝรั่งเหรอ
เบิร์ดโลกน้องแล้ว
มันหนูให้กูเป็นกะหรี่นะ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่
ไอ้อู
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอา
อย่าไปทำพี่เขา อย่าไปทำน้องปาล์มลูกอย่าทำน้องปาล์ม
เบิร์ดกะโหลก
นิ้วยังโหด
เบิร์ดกะโหลก
พี่เขาหยอกแก้เบาๆอย่างเงี้ยไอ้นี่ล่ำสับซังกลัว
เออ
ดูตามันเด็ก
เลย
ว่าตายแล้ว
เออ
ก็หนูอ่ะก็ปลามาทำแค่อย่างเงี้ยเองเบิร์ดโลกปลอมๆไอ้นี่เล่นสโบเลย
ตามันขาวตัวเลยนะ
จัดการสิลูกเบิร์ดโลก
ระวังตกระวังตกโต๊ะโอ้ย
ยังโมโหลูกยังโมโห
ไอ้ปาล์มเนี่ยมันทำเบาๆก็เหมือนแรงแล้ว
แต่ไอ้นี่ตกไอ้นี่ตบดังพัวเลยนะ
อย่าขึ้นโต๊ะลูกเขาตีนะ หูเขาตีนะ
อย่าอย่าอย่ามือปาล์ม
มาแล้วเอามีดมาเลย
วิอูเข้ามีดมาแล้ว
ลงมาเร็วๆ
เดี๋ยวเขาว่านะ
ป๊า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 ไปดูด้วย
ฮะ
ไปดูด้วย
ป๊าป๊านั่งด้วยดิ
ดูอะไรบอกก่อน
ดูด้วยจีดูด้วยจี
ไปไป ไปดู ดู
นี่ใคร เอ๊ะใครอ่ะ
แม่อาบน้ำตั้งแต่
ใครอ่ะ
มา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 
ฉี่
เอ๊ะอะไรอ่ะ
อาจจะไม่เลยสิ
พี่ปาล์มดูพี่ปาล์ม
บ้านเนี่ยเล่น
ดูพี่ปาล์มนะปาล์มดู
แย่
เฮ้ยใครอ่ะมาแวะทำไมเนี่ย
นี่ พี่คิวน้องปาล์มเอาหนูไปเล่นค่ะพี่คิวน้องปาล์มเอาไม้จิ้มฟันไปเล่น
แย่ อย่าไปแค่แต่ฟันหาย
อะไรเราอยากทำเหมือนน้องโอ๋
นี่จะเอาที่นอนไปตากไหนวะ
เออ
เอามาเดี๋ยวมันทิ่มปาก
เที่ยวละ
เออหลียุ่งกับน้องเขาหลีเดี๋ยวน้องเขาเอาออกเอง
ว่าแล้ว น่าเกลียดไว้ป่ะ
ทำไมนะ
ไม่เจ็บ
เยี่ยวอย่างเยอะอะ
ไม่เจ็บ
เด้งเซ็งเลยเขาจะคุ้มไหมเนี่ยได้เงินจากมึงในยไอ้ปา
ทุกที่เลยอ่ะเป็นตรงไหน
เอามาเลย
ถ้ามันไปอะไรกันเคยเยี่ยวเนาะอะไรบาหลีอะไรเนี่ย
นี่จะแย่งกันทำไมเอาวางไว้ไม่ต้องดูต้องชื่อเลย
ทะเลอ่ะเออ
ทำไมนั่นเลย
ที่ระยองเหรอ
เออบาหลีอ่ะ
แล้วก็เยี่ยวใส่เขาเยี่ยวใส่
เออ
ให้น้องดูก่อน
มึงนี่แม่งไปทิ้งกลิ่นทุกที่เลยนะ
อันนั้นเยี่ยวสองรอบอันนั้นน่ะ สองมุมเลย
เฮ้ยแต่มีกลิ่น
อ่ะเสร็จแล้วให้หลีดูทีเนี้ย
แม่ต้องไปกินอันนี้
เปิด
โอ้ยมันเยอะไปลูก
ดูที่นอนอยู่อยู่บ้านไปเลย
แม่สั่งข้าวต้มให้กินแล้ว
ไม่กินข้าวต้ม
ไม่เป็นไรมีเบคฟาสต์
ไม่ใช่
ถ้ามีอีกค่อยสั่งใหม่ลูกดูก่อนเราดูก่อนเนาะ